สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่สมยศนะคะ พี่สมยศคะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ตะละวายครับบ้านตะละวาย
จังหวัดตราด
ปะนีตปะนีตฮะตำบลปะนีต
โอเคค่ะพี่สมยศเนี่ยใช้คู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานของเราเนี่ยมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
น่าจะ3 ปี
3 ปีใช่ไหม
แต่ที่แรกก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างแต่มาปีเนี้ยใช้ต่อเนื่อง
ก็คือปีเนี้ยใช้ต่อเนื่อง
ใช่ใช่
ใช้ช่วงไหนบ้างคะพี่สมยศ
ก็ตั้งแต่เริ่มสะสมอาหารก็ ไม่เคยขาดเลยใส่ทุกรอบ
ก็คือตั้งแต่ฟื้นต้นทำใบ
ใช่ใช่
เปิดตาดอกด้วยไหมคะ
เปิดตาดอกก็ใช้
เปิดตาดอกก็ใช้
รวมกับปุ๋ยเกล็ด
ร่วมกับปุ๋ยเกตใช่ไหมคะบำรุงดอกหางแย้
ใช้เหมือนกันหมดเลยใช้รวมกับปุ๋ยเกล็ดแต่เปลี่ยนสูตรปุ๋ยเกล็ดอย่างเดียว
ก็คือ อ๋อ ก็คือเราใช้มาทุกช่วงเลย
ใช่ใช่
แล้วในช่วงเป็นลูกเนี่ยค่ะ พี่สมยศก็มีการใช้ชุดคู่หูเนี่ย ฉีดพ่นบำรุงลูกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ฉีดเหมือนเดิมเลย1 ต่อ 1กับ รวมกับปุ๋ยเกล็ด
ก็คือชุดคู่หู1ชุดนะคะ น้ำ1,000 ลิตร
ใช่
บวกปุ๋ยเกตด้วยบวกปุ๋ยเกตเยอะไหมคะ
3 ขีด
ก็ประมาณ
ต่อหนึ่งต่อ200 ลิตรก็ประมาณกิโลครึ่ง
อัตราส่วนนี้ก็ถือว่าไม่ได้เยอะเนาะพี่สมยศ
ตัวอื่นไม่มีก็มีแคลเซียมโบรอนธรรมดาเนี่ยแหละก็ยา
แล้วก็มีบวกยาลายาแมลง
ลาแทบจะไม่เคยใช้
อ๋อ
เนี่ยถึงตอนนี้ยังไม่เคยใช้
ก็คือด้วยว่าปีเนี้ยพี่สมยศเนี่ยใช้ชุดคู่หูเนี่ยตั้งแต่เริ่มทำใบตลอดมาทุกช่วงเลยแล้วก็พบว่า แทบไม่ต้องใช้ยาลาเลย
ใช่เพราะตอนนี้ เพิ่งจะมีลาเขม่าดำๆ ตอนเล็กๆหางแย้ก็ไม่เคยใช้
แล้วเมื่อถ้าย้อนกลับไปอะค่ะ ตอนที่เรายังไม่ได้ใช้ชุดคู่หูอะค่ะตอนนั้นเนี่ยเราต้องใช้พวกยาลาเยอะไหมคะ
ก็ ใช้บ้างแต่ปีเนี้ยรู้สึกว่าน้อยใช้น้อยมาก ยาก็ ยาหนอนก็แทบจะไม่ได้ใช้ใช้อาบาตัวเดียวส่วนมากจะเป็นอาบาตัวเดียวเลย
แล้วเป็นไงบ้างคะตอนนี้ทุเรียนอายุกี่วันแล้วคะพี่สมยศ
น่าจะ90 วัน
90 วัน
ประมาณโดยประมาณ
ผลเป็นที่น่าพอใจไหมคะไซส์ลูกขนาดลูกเป็นไงบ้างคะ
ก็ ลูกก็โอเคใช้ได้2 ถึง 4 โล
คาดการณ์ว่า
แล้วก็
AB ทุกลูก
ไม่ <laughs> แต่มันก็มีตกไซส์มั่งเพราะว่าแล้วมันเยอะอะต้นหนึ่งแน่นเลยอะ
ไว้เยอะไหมคะเนี่ย
ก็มี40 ถึง 60กว่า
ทุเรียนอายุ
6 ปี
6 ปีไว้ 40 อัพเนาะ
ใช่ใช่
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเดี๋ยวตัดลงมาแล้วเนี่ยผลโดยรวมเนี่ยเป็นเบอร์ไหนนะ AB ไหมหรือ ABC แต่จริงๆภาพรวมที่เราดูตอนนี้ทุกต้นเลยถือว่าโอเคเนาะพี่สมยศ
ใช่ก็มองว่าตกไซส์น้อยไม่ถึง 10%
ก็เป็นที่น่าพอใจนะคะทีนี้อยากให้พี่สมยศฝากนิดนึงตอนนี้มีสมาชิกหลายคนเลยค่ะไม่ค่อยกล้าใช้ชุดคู่หูในทุกช่วงเขาจะกล้าใช้แค่ตอนทำใบอะค่ะพี่สมยศในฐานะที่พี่สมยศเนี่ยใช้มาก็3ปีละแล้วก็ปีนี้ตัดสินใจใช้ทุกระยะเลยอยากจะฝากบอกอะไรกับคนที่เขายังลังเลแล้วก็ไม่กล้าค่ะ
ก็ ผมใช้มาตลอดทำใบใหญ่ใบหนาเนี่ยปีนี้แตกใบอ่อนก็ปล่อยเพี้ยกินไปเลยเพราะใบเก่ามันหนามันใหญ่มันก็ไม่มีผลอะไรก็ใช้จนกระทั่งตัดลูก แล้วก็ฟื้นต้น ก็
ก็คือคู่หูเป็นหลัก
ใช่ใช่อย่างเดียวฮอร์โมนตัวอื่นไม่เคยใช้ ไม่เคยใช้
สาหร่ายยาจับใบ
สาหร่ายนี่ตอนเปิดตาดอกก็แทบจะไม่ได้ใช้
ยาจับใบก็คือไม่ต้องใส่เลย
ยาจับใบใส่บ้างเพราะว่ามันมีฝนบางทีมันมีฝน
ใส่บ้าง อ๋ออันนี้ก็เป็นเทคนิคในแต่ละพื้นที่ในแต่ละส่วนเนาะ
ใช่ครับเวลาพ่นแมลงเวลามีการระบาดเราก็ต้องใส่เพราะว่า มันให้มันชัวร์หน่อยเราไม่ต้องมาฉีดซ้ำ
ออกฤทธิ์นานอีก
ใช่ใช่ครับ
โอเคค่ะก็ขอขอบคุณพี่สมยศมากๆนะคะที่เป็นอีกหนึ่งเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะที่มาการันตีให้เราสำหรับใครที่ยังลังเลอยู่นะคะตอนนี้รีบเลยค่ะโปร1แถม1ยังอยู่นะคะขอบคุณพี่สมยศมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับ